โอเคครับ ไอ้ด่านนี้ยืนยาวแน่นอน
はるか彼方の海王星。ウルトラ兄弟に倒された怪獣たちの悪霊が結集し、最強最悪の怪獣が誕生しようとしていた。頭はシーゴルス、腕はバラバ、胴体はベムスター。暴君怪獣タイラントの誕生である。パトロール中に異変に気づいたゾフィーは、地球に向かおうとするタイラントを阻止するため海王星に向かった。タイラントを倒せ。
ไทยแลนด์มันเป็นร่างรวมของบาราบ้าด้วยเหรอวะ เป็นร่างรวมของบาราบ้าด้วย แต่ว่าในซีรีส์บางซีรีส์แม่งเอามายำเล่นน่ะ เอามายำเล่นเพราะน่าเกลียดเลย มันโหดมากกันนะถ้านับเอาจริงเนี่ย โอ้ย กูต้องส่งสัญญาณอุลตร้าไม่ใช่เหรอวะ จริงด้วยสิ กูลืมส่งสัญญาณอุลตร้า ใจเย็น มันส่งยังไงวะ มันส่งสัญญาณยังไงอะ เอ้าเหี้ยยังไม่ได้ส่งเลยอะ ไทยแลนด์น่ะ เราก็เป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ อุลตร้าเฮอริเคน ไม่โซฟี่ไม่ใช่ โอ้ยจะส่งก็ไม่ส่งแล้วพี่เอ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยตายแน่ <laughs> ตายแน่กูตายแน่ ไปไหนก็ไปอื้อ นี่ ให้กูส่งสัญญาณให้น้องกูก่อนดิ รีบไปตายเลยไอ้เหี้ย โอ้ย อ๋อ กูไม่ได้ใช้ลำแสงเลย โซฟี่มันกันได้ไหมวะ สี่เหลี่ยมนะโซฟี่ โซฟี่ สี่เหลี่ยม ลืมไปไทยแลนด์มันจับนี่ว่า มันไม่ได้ปล่อยลำแสงมันกันไม่ได้ โอ้โห โอ้ย อย่างน้อยกูก็ส่งสัญญาณอุลตร้าให้น้องกูได้แล้วแหละ จบ เหี้ยแม่ง ทำไมมันเก่งจังวะ กูเปิดโหมด easy ไม่ใช่เหรอ <laughs> คืออะไรเนี่ย ไม่น่าเกี่ยวกับเนื้อเรื่องมั้ง ทำอะไรก็เลือกเอา หิวเมื่อไรก็แวะมา เซเว่นอีเลฟเว่นนะ สัญญาณอุลตร้ายิง สวย อะไร มีปัญหาอะไร มีปัญหาอะไรกับพี่ฮะ เหมือนว่าเราอยากจะมีเรื่อง ไม่ใช่เหรอ ปัว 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 จั่ว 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 <coughs> ปัว ลำแสงสเปเซียม ผมว่าพอแค่นี้ก่อน ผมอยากเล่นกับทาโร่นานๆหน่อย ผมขอเอามันให้มันตายด้วย อยากฆ่ามันนานๆหน่อยนะครับ <coughs> พอถึงทาโร่มันจะได้มันหน่อย มันพออร่อยดีหน่อย กูยังไม่ส่งอ่ะ ส่งแล้ว จะส่งทำเหี้ยนักหนาล่ะสัญญาอุลตร้าล่ะ กดโอไปก็กันไม่ได้อยู่ดีครับ <laughs> มีไปทำไมโออ่ะเหี้ย My name is Seven Jack S Taro โอเค ไม่ได้แดกพี่ Baby Boy มึงโง่ มึงไม่ได้แดกหรอก เอา เราเนี่ยก็เกินไปนะบางที ไปอยู่ไกลๆกู ไปไกลๆ <laughs> อะไรพ่นไฟอะไรเฮ้ย พ่นทำไมไฟอ่ะ ยิงอีกรอบนึงไงเห็นไหมเอา ฮ่าฮ่า ไว้ โอ้ย เบดี้ฟอย บาร์ดี้ฟู อุ้ย อุ้ย โอ้โห มันแก้ว มันเฮล ไร ผมนี่ มันเป็นข้อผิดพลาด ที่แก้ต่างไม่ได้ เอ้ย ไอฟลักเกอร์ช็อต เอ้ย ยาวอ่ะจ้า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  อะไรครับพี่ทำอะไรอ่ะ เบลเบล่า โอ้ย ขออภัยครับคุณผู้ชม เสียงอะไรวะ มันเป็นเสียงอะไรดาดดาดกับอะไรสักอย่างกันแหละ สเต็ปเดิม สเต็ปเดิม สัญญาณ <laughs> เอาไปกิน โอ้ย มาถึงก็เอาเลยเนาะไอ้เหี้ย มาถึงก็เอาเลยเนาะ เอาเลยเนาะ เอาเลยเนาะ ไปเลย ย่อ ก็ไม่เท่าไหร่ว่าเราอะเฮ้ย ไม่เท่าไหร่เราอะ เอาแฝงสเปเซียม เอ้ย ลำแสงโคตรเบาเลยว่ะ โอ้ย เอ้ย ทำเหี้ยอะไรเฮ้ย ไม่เท่าไหร่นี่หว่าเพื่อน นี่ไง ตายปะ โอเค พอแค่นี้แหละ เดี๋ยวมัน ไม่สะใจ ป้า เฮ้ย กูส่งสัญญาอุลตร้ายัง กูส่งสัญญาอุลตร้ายังวะ วัด กูส่งหรือยังวะ ลืมแล้ว เฮีย กูลืม กูส่งสัญญาอุลตร้าหรือยังวะ เฮีย วีนแล้ว ทาโร่กู ตายแน่ ไม่ใช่ทาโร่เอสเอส อ๋อ ส่งละ ส่งละ เจ๋ง หลบดีกว่า โอ้ย ต้องส่งให้ทาโร่ เดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ย อะไรนักหนาไทยลวง ไทยลวงที่ไม่ใช่กัญชา ฟิว ไม่ได้แดกพี่ มึงโง่เกินไป เอ้ย เอา แล้วมันก็เก่งเกินไป เออ อ้อ เอา พลังงานหมดไปละ เออ โอ้ย โคตรแรงเลย เหี้ย โคตรแรงเลย เออ ทำให้ตายโคตรแรงเลย ว้าว นี่ ลำแสงเมทัลเลียม โอเคพอละ ครึ่งหลอดละ อุ้ย โอ้แหลกแหลกเครื่องกูแหลก เหี้ย ยิ่งกว่าพายุ คะนองเข้า <coughs> รู้สึกว่าทาโร่มันจะมีท่าพิเศษนะ ถ้าจำไม่ผิด ต้องลองทำหน่อยละ ต้องทำมันแหละ ก่อนอื่นต้องเซฟเอา ส่งอุลตร้าไซให้ทาโร่ก็ไม่มีอะไรวะ ทาโร่ไม่เห็นด้วยซ้ำไปอ่ะ ทาโร่ในร่างมนุษย์นะครับน่าจะเห็น <coughs> ทาโร่ในร่างมนุษย์น่าจะเห็น เคยดูอยู่ แต่ว่ามาในเกมมันไม่มีนะ ทาโร่มันไม่ได้เห็นในร่างอุลตร้าแมนไง <laughs> มันเห็นในร่างมนุษย์ เลยไม่นับ ส่งหรือไม่ส่งก็ได้มั้งเนี่ย สัญญาอุลตร้าให้ทาโร่อ่ะ โอ้ยจะส่งหรือไม่ส่งก็แล้วแต่ท่านเลยนะเนี่ยดูทรงแล้ว ลำแสง โซเดียม เอื้อ ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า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  อุ้ย โอ้ย ทำอะไร ทำอะไรฮะ ดับเบิลริวเค้ก ริวบริเกียเอา มันอะไรมาแล้ว เฮ้ยลุกขึ้นดิเฮ้ยอย่านอนนานอย่านอนนาน อย่านอนนาน ไม่ใช่เวลานอนเว้นเว้ย เฮ้ย โอ้ยเฮีย นี่ นี่ อะไรเฮ้ย ว้าว ว้าว อะไรยังทำอะไรเอ้ากูก็ยังโดนอยู่ เอ้ามันดันกดสี่เหลี่ยม โอ้ยหานี่ แม่งเอ้ยดันกดสี่เหลี่ยม ควาย มึงจะไปรู้ยังไงว่ามึงจะกดอะไรบ้างวะ เอาใหม่เอาใหม่ โทเรียมไดนาไมต์ เออ ไอ้เหี้ยนี่ เหลี่ยมเยอะนะมึงเล่นเหลี่ยมเยอะนะ เหลี่ยมเยอะเราเหลี่ยมเยอะนะ ปกติมันกดโอไม่ใช่เหรอวะ ทำไมกดสี่เหลี่ยมวะไอสัตว์ หัวร้อนแล้ว หัวร้อนแล้ว ฮึบ อุลตร้าเฮอริเคนเนี่ย ลูกเล่นพี่เยอะไหมไอ้ไงสัตว์ โอ้ย อาร์เบอร์เลตฟิลชัว โอเค ไอ้ตรงนี้กูต้อง save แล้วแหละ มันจะได้หรือเปล่าวะ ขอลองหน่อยนะ ขอลองกันหน่อย เอาไม่ได้เหรอ มันทำยังไงวะ โอเคครับ ไปดูเฉลยมาแล้ว ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมนะครับ เอา ไทยแลนด์ทำอะไรอ่ะ <laughs> ไม่ตีกูเลยเฮีย โอ้ย ไทยแลนด์ ทำอะไรของเราเนี่ย อ๋อ เออทำไมท่าพิเศษมันยากขนาดนี้เลยวะ โอ้ย คือได้แค่นี้กูก็พอใจแล้ว <laughs> ไม่เอามากกว่านี้ ต่อไปจะเป็นการ ไม่ส่งสัญญาณอุลตร้าแล้วก็ ฆ่าไทแลนด์โดยที่ไม่ถึงทาโร่นะครับ จะลองดูเป็นยังไง 2 วิสุดท้าย <laughs> ก็เหลือเสื้อ กูได้แรงเอสด้วย <laughs> ไม่โคตรอันนั้นอะ โคตรยาก ต่อไปก็ ไม่ส่งสัญญาณอุลตร้านะครับ พี่แมน พี่แมนมึงเตรียมตัว <laughs> พี่แมนเตรียมตัว เตรียมตัวโดนได้เลยพี่แมนอะ <laughs> โชคร้ายหน่อย ก็ ประมาณนี้นะครับ ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ